เอาละไอ้น้องวันนี้กูมาในเกม World of Warship นะ ไม่มีเกมเล่นแล้วสภาพนี้ มาผมเรามาโหลดเกมกันดีกว่า อันนี้คือมึงโหลดหรือว่ามึงกำลังสร้างเรือรบให้กู สภาพพยาโหลดอย่างนานเลยส้นตีน สงสัยน่าจะอาการหนักน่าดู มาแล้วนะครับ รับรางวัลกันเถอะน้อง ไม่เล่นเลยน้องลูกดินจาเต่า ขโมยรหัสน้องชายเล่นแล้วก็ต้องเล่นให้สมบทบาท ทำไมมันนานจังวะ โอ้ยเนี่ยมาแล้วไอ้น้อง เมาส์กูหาย เอ้า เมาส์กูหายพออยู่มึงเริ่มเกมให้กูเลย เดี๋ยวดิเย็นดิ เดี๋ยว อ๋อโอเคมาครับผม กูจะ <laughs> คือแม่งหมอกลงเลยสัตว์ คือ ทำไมกูไม่เลื่อนวันลบวะเฮ้ยมันลบวันที่แบบหิมะตกมองไม่เห็นอะไรเลยน้อง ในศัตรูวะ ไงโผล่มาแล้วตามแบบ ฝั่งนี้ นั่นไงกูเลื่อนไม่ได้ <laughs> มันสุดแล้ว เฮ้ยนั่นมันอะไรนะ ไอ้บอกกูทีว่านั่นเรือพิฆาตใช่ปะ ยิงไปเลย โดนปะวะ สภาพไม่น่าโดนหรอกไอ้เหี้ยเรือกูกาก อยู่ฝั่งนี้เราต้องทำการเข้าซอกฝั่งนี้ โดนไหมวะ สภาพกากจัด โอ้โหคนอื่นเข้าไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยกูยังอยู่ตรงนี้เลยสภาพเรือกูยังกากเลยไอ้เวร มาแล้ว รีดิ ลูกกระสุนรีอย่างช้าเลย เขาจะเลี้ยวซ้ายผมเพื่อมีพื้นที่ยิง เปิดไปเลย โดนปะ โดนอยู่ ยิงไปเลยน้อง โดน ขออนุญาตเลี้ยวขวาก่อน ว่าถ้าเกิดไม่เลี้ยวขวาเดี๋ยวกูชนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูล่วง มาแล้ว มา ไอ้น้องเดี๋ยวมึงเจอกูน้อง พ่อมึง ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ นั่น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยิงมัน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  ภูเขาพ่อมึงไอ้เหี้ยกูไม่อยากเป็นไททานิกไอ้สัส ใจเย็นเอา ยิงมัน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  อย่าเพิ่งชนไอ้เหี้ยกูเบียดไปไททานิกไอ้สัตว์ใจเย็นดิ ใช่ปะ ใช่ปะ ต้องเลี้ยวก่อนต้องเลี้ยวก่อนต้องเลี้ยวก่อนขอเลี้ยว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 ก่อนขอเลี้ยวก่อน หรือที่แม่งบังกูไอ้เหี้ยมองไม่เห็น สวยโอ้ย แม่งโหดจริงๆมันซัดใส่กูเลยเหี้ย กูฆ่ามันมันซัดใส่กูเลย ขอไปดอกหนึ่งน้อง เดี๋ยวว่าเอ้ยภูเขาน้ำแข็งไอ้เหี้ยกูไม่อยากจมเดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยเจนดิ เดี๋ยวดิยิงกันยิงกันยิงกันขอยิงก่อน เลี้ยวซ้ายหักเลยหักซ้ายเลยเดี๋ยวกูล่มหักซ้ายก่อน หักซ้ายซ้ายพร้อมไหมปืนโอเคปืนทางซ้ายพร้อมอยู่ ได้ไหมวะ ทันไหม ทันปะทันปะขอร้องขอร้องขอร้องทันดิ กูซัดเลยตูมไม่แตกด้วย ขอเลี้ยวก่อนขอเลี้ยวก่อนขอเลี้ยวก่อน เอ้ยเอ้ย เอ้ยชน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 ไปนั่งชนชนชนกูซ่อมเลยกูซ่อมเลย เจอกูซัด ซัดเลย กูขอหมุนเรือก่อนไหมน้องไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกูตอนนี้กูยังไม่หมุนเรือเลยเดี๋ยว ถ้ากูหมุนปุ๊บเดี๋ยวกูซัดมึงเลย เข้าไปเออไม่จมไว้เหี้ยจะพังแล้วจะพังแล้วจะพังแล้วหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อน ลาก่อนน้องบ๊ายบาย พังสวยงาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่จีนพี่ถอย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 ก่อนถอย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 เจนพี่พี่เจนพี่พี่พี่จะชนแล้วพี่ พี่เจนพี่ โอเคโอเคยังปลอดภัยอยู่ปลอดภัยอยู่ ขนลุกหมดไอ้เหี้ย ถ้ามันจะขับผู้ขากูอ่ะโป้เอ้ยเอ้ยพวกเขาพึ่งเอ้ย มันช่วยกูดันไอ้เหี้ย ไป ขอบคุณมาก เดี๋ยวเราจะทำการ มันเหลือกี่ลำฝั่งนู้นเหลือ3ลำเราเหลือยังเยอะเลยยังไม่ค่อยพังกัน สงสัยต้องมีคู่อริใหม่น้อง เรือมันหยุดนิ่งเหรอวะทำไมมันไม่ขยับเลย เพื่อนกูโดนยิงไปไม่ตายเฮีย เป็นไรวะ เดี๋ยวรอ ปืนใหญ่หมุนมาก่อน โอเคน่าจะพังอยู่แหละเดี๋ยวเราไปทางซ้ายดีกว่า ทางซ้ายดูท่าน่าจะไม่ค่อยไหวกัน เฮ้ยเดี๋ยวมันออกมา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  โหไม่โดน สนนิด ตูมตูมโดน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 ไหวอยู่ไหวอยู่ พังปะ ไม่รู้หมุนขวาเลย ปัดขวาเลย ส่วนกูปัดขวาก่อน ปัดขวาพร้อมปิดชีพเลยน้อง พังเอาพัง เรือฝั่งนู้นลำเดียวน่าจะไหวอยู่ โอ้ใช่ใช่ลำนี้ลำเดียว ขยัดเลี้ยวหัวน้อง ลองยิงไปดิเผื่อมันฟุกโดน แต่ถ้ามันโดนก็พ่อมึงตายแล้วไอ้เหี้ย มาแล้วน้องกูมาแล้ว มันจะชนเหี้ยห่างกันวาเลย เฮ้ยมันพุ่งมาเลยว่ะ มึงเอากูเหรอได้เดี๋ยวกูจัดการให้น้อง เดี๋ยวกูสานฝันมึงให้ไอ้สัตว์ สานฝันมึงให้แตกไอ้น้องระเบิดเลย ส่วนเป็นเรือพิฆาตไอ้เหี้ยเรือประจันบานโง่ที่แม่ง สุดโหด ดีมันโหดดี เนี่ยเรือพิฆาต เอ้ยเอ้ยเหี้ย น่าสนใจว่ะเรืออังกฤษเล่นเรืออังกฤษดีกว่าไป เริ่มเลย เรือนี่มันเร็วแล้วไม่ต้องกลัว เฮ้ยไอ้เหี้ยยังไงอ๋อเรือพิฆาตมันมีตอร์ปิโดจริงด้วย มีวายเป็นใบพัดมีเป็นจับคลื่นโซน่าถ้าเกิดมันมีนั่นน่ะ ขออนุญาตเล่น เพียงใหญ่แค่2อันเองอะ เออช่างมันก็มันเรือพิฆาตอะเอาเลยมาก แต่โคตรเร็วไอ้เหี้ยโคตรเร็วจัดไอ้เหี้ยโคตรเร็ว เชี่ยเร็วเกิน ขอเล่นอันนี้นะอยากได้กระสุนไฟเฮ้ยเล่นเจาะเกาะดีกว่าตอนนี้ ถ้าพี่กดที่อะไรไป T คือทิ้งระเบิด Y คือตัวจับคลื่นโซน่าของอะไรใช่ไหม ไม่อยากเล่นเรือพูดแล้วแบบเขาเรียกว่านะพูดแล้วแบบอยากเล่นเรือดำน้ำเลยไอ้เหี้ย submarine นะน้อง โคตรเร็ว อันนี้ก็ได้เรือพิฆาตเหมือนกันเร็วชิบหาย ซัด ยิง อ๋อต้องเลี้ยวต้องเลี้ยวต้องเลี้ยว ส่งตอร์ปิโดไป ส่งฮอนคูไปน้องฮอนคูกู ชิบหายกูโดนนี่หว่า เอ้ยเฮียรอดได้ไงวะเฮ้ยเอา เฮียกูงงมันได้ไงวะ ไปที่ไอเรือลาดตระเวนเอาไปแดกซะ ส่งฮอนคูไป เออมา เอาคว้างระเบิดไปแล้วโอ้ไม่โดนไอเวรอะไรมันโดนกูแทนเนี่ยเอ้ยเอ้ย ไม่โดนด้วยตายกูตายระเบิดกูละตายกูตาย ตายละตายละน้อง กูซัดกูซัด ทันไหมวะ โอเคได้อยู่ ทันอยู่ อะไรอะเรือโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้พิฆาตข้างหน้ากูก็เยอะเหมือนกันว่ะ กูแตกแน่เลยไอ้เหี้ย ชิบหาย โอ้ยไอ้เหี้ยกูตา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 ยแน่มันชนมันชนกูตายบ๊ายบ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 าย เออเอามันก็ตายไอ้เหี้ย เรือหลวงพระร่วงทืบกูไอ้ กูโดนเรือหลวงพระร่วงทืบไอ้เหี้ย เฮ้ยจริงดิตะกี้เรือหลวงพระร่วงเหรอ อ๋อแม่งมีบอทซะส่วนใหญ่ นี่เหรอเรือหลวงพระร่วงไอ้เหี้ยอ๋อมึงชื่อไอ้เหี้ยอะไรหุ่นยนต์ไอ้เหี้ย อ๋อ บอท คือกูตอนโดนบอทชนตายไอ้เหี้ย หมู่เกาะครับผม คือเขาเล่นกันอะเขาไม่ยึดกันหรอกไอ้เหี้ยเขาก็ทืบกัน อยากเล่นกระสุนอันแรกว่ะ มา เราไปไหนดิ เราอ้อมเลาะนี่ไปแล้วก็ไปทางนี้ดีกว่าเราได้ ส่งตอร์ปิโดไปได้ไง นั่นนั่นนั่นเรือพิฆาตมาละ ส่งฮอนคูไป ซัดกูซัดกูซัดเลยกูซัดเลย เฮ้ย เฮ้ยมันแตกแล้วมันแตกแล้วเอาเลยกูก็แตกเหมือนกัน ชิบหายเกือบแตกไอ้เหี้ยมันก็เกือบแตก แต่ว่ามึงแตกก่อนแล้วเนาะ มึงแตกก่อนนะพี่ ไม่แตกวะ เอา แตกเลย งงอะไรวะ ซ่อมไม่ซ่อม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  เปิดกูขอ บูทเลยเฮียกูจะหนีเฮีย หนีก่อนตายเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฝั่งนี้มีเรือลาดตระเวนสองลำ เขาจะยึดกูมันจะยึดทืบกูแล้ว สลบไปเลย ส่งฮอนคูไป เฮ้ยเฮ้ยฮอนคูฮอนคู เฮ้ย ส่งฮอนคูไม่ได้ ตูมส่งฮอนคูไปแตกเลย กูตกใจ อ่ะ ไอ้เหี้ยกูตกใจจริงนะเนี่ยไอ้เหี้ย มา ยิงไปเลยเออมันจัดไอ้เหี้ยได้เรือที่นี่มันจัด โอ้จะตายจะพังแล้วไอ้เหี้ยมีไอ้ซ่อมมันจะไม่ต้องใช้ไอ้เหี้ย แล้วกูทำอะไรได้บ้าง กูยิงไปกูยิงไปเลยกูยิงไปเลยน้อง เอ้ยนี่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  นี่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  ยิงไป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 แตกโอเคมา ยิงไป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  แตกสวย แล้วก็ มีปะ นี่ บ๊ายบายน้อง ปิดชีพเลย ตุ่มตุ่มตุ่ม ไม่ตายวะเออ เรือสองลำฟังไหนวะนั่นฟังกัน เรือพิฆาตหนึ่งแล้วก็เรือ ลาดตระเวนหนึ่ง แตกไอ้น้องโอ้ยชิวๆเลย เอากู ส่งฮอนคูไปโหไกลเกินไอ้เหี้ยไม่โดนหรอก เฮ้ยกูส่งตอร์ปิโดไปให้เป็นของฝาก ไกลเกินไม่ถึงหรอก ส่งฮอนคูไป เฮ้ยโดน เวอร์ว่ะ ส่งฮอนคูไป อะไรวะเนี่ย สอนครูไป เชี่ยโหดจัด เอาละน้อง บ๊ายบายปิดฉากแม่งเลยแล้วปิดฉาก โอเคต้องปิดคลิปไปแล้วไอ้น้องกูเล่นมาเยอะแล้วไอ้เหี้ยกลับท่าเรือเลยแต่30,000ในการลบ เงินกูมี11 ล้านแล้วไอ้เหี้ย